สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดรรัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะเห็นอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมนะสีชมพูสดใสนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High นั่นเองคุณผู้ชมนะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสาวสองก็ทานได้นะฮะเพราะผิวมันจะสวยขึ้นเพราะมันเป็นฮอร์โมนนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ผู้หญิงหลายคนมีปัญหาจากภายในนะฮะแล้วก็ส่งผลถึงภายนอกภายในคือยังไงบ้างมดลูกหย่อนยานนะฮะแล้วก็ปวดท้องประจำเดือนนะฮะแล้วก็มีตกขาวผิดปกติมีอาการคันในน้องสาวนะฮะสิ่งเหล่านี้มันเป็นอวัยวะข้างข้างในของคุณผู้หญิงนะฮะและมันส่งผลต่อออกข้างนอกด้วยก็คือผิวพรรณ
อืม ค่ะ อืม
หยาบกร้านแล้วก็ริ้วรอยเกิดขึ้นเร็วฝ้าทำไมมาเร็วทำไมวัยเดียวกับเราเขาไม่มีฝ้า
อืม
ทำไมเรามีฝ้าเอ๊ะทำไมเราแก่จนสามีบ่นสามีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยทำไมเราดูไม่สาวเลย
ค่ะ อ๋อ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนหมดเลยถ้าฮอร์โมนมดลูกทำงานและผลิตฮอร์โมนมาตามปกติเนี่ยเราก็ยังเปล่งปลั่งเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดมันมันทำงานผิดปกติเมื่อไหร่เนี่ยความความความเขาเรียกว่าความแก่ความเหี่ยวปัญหามันจะตามมา
อ๋อ ค่ะ อืม ใช
เติมฮอ่ร์โมนง่ายๆด้วยฮอร์โมนธรรมชาติครับ
สำหรับตัวนี้นะคะมีฮอร์โมนธรรมชาติมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเซน ตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสวนของต้นบริธามฝรั่งเศส สำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังแถมให้อีกกับ บี เอ็ม จี Coffee ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจเนี่ยเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดรรันเนี่ยโทรมาได้เลยที่เบอร์เดียวกันนี้ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด นอกจากนี้นะกาแฟที่เขาแถมให้เนี่ยเป็นกาแฟที่ได้รับรางวัลด้วย
กินรีทองนะคุณผู้ชมนะสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคุณผู้ชมนะฮะของดรรันด้วยเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ
บี เอ็ม จี Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะวันนี้นะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า บี เอ็ม จี มีแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณภาพทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
สนใจสั่งซื้อก็เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอได้เลยนะคุณผู้ชมนะใครใครจดไม่ทันก็ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมแล้วโทรไปหาดรรันหรือปรึกษากับดรรันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ด้านล่างเลย ค่ะ
เขาบอกว่าหมัด หมัดหนักเหรอหนักทุกหมัด
หนักทุกหมัดค่ะ
แล้วทำไมตอนไฮโซแชมป์ไม่สู้เขาหมัดทุกหมัดรัศมีแขอัดเอ็กทิตินันกำเดาทะลัก
ก็ที่ตอนนั้นเขาไม่สู้เพราะเขาไม่ทันได้สู้ไงแม่ ตอนนั้นไฮโซแชมป์วิ่งหนีไปเลยนะคะแต่ว่ารัศมีแข
เหรอ อ๋อตีเสร็จวิ่งหนีเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ทันสวนนะคะ
ตัวใหญ่แต่วิ่งไม่ทัน
ไม่ไฮโซแชมป์เขาแบบฟาดแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แม่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าชนะแล้วนะคะสำหรับ
อ๋อเหรอคะ
เท็น Fight เท็น คู่สุดท้ายเมื่อวานนี้ดุเดือดมากจริงๆจอยได้มีโอกาสชมนะแม่บอกเลยว่าหนักทุกหมัดจริงๆพี่รัศมีแขเนี่ยตั้งใจชกมากเลยนะคะคือในยกแรกเนี่ยตอนแรกยังสูสีกันก่อนนะคนละหมัดสองหมัดต่อมายกสองเนี่ยทางด้านของรัศมีแขเขาได้จังหวะนะคะปล่อยหมัดขวาตรงหน้าเข้าอย่างจังจนทำให้พี่เอ็กซ์เนี่ยเลือดกำเดาทะลักแบบว่าเลือดไหลไม่หยุดจนต้องเรียกแพทย์ขึ้นมาดูอาการนะคะพอมายกสุดท้ายยกที่สามเนี่ยพี่เอ็กซ์เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคะแนนเป็นรองนะคะก็เริ่มเปิดเกมรุกเข้าใส่แต่ว่ารัศมีแขเนี่ยเขาก็มีหมัดตอบโต้สวยๆทั้งอัปเปอร์คัตหมัดขวาตรงนะจนพี่เอ็กซ์ก็เลือดกำเดาไหลอีกนะคะออกมาอีกเรื่อยๆเลยจนสุดท้ายการแข่งขันปรากฏว่าพี่รัศมีแขชนะไปนะคะสำหรับซีซั่นนี้ก็ถือว่าทีม
ฮะ
Black ของคุณอองตวนชนะทีม White ของคุณแมทธิวค่ะ
เออนะฮะ
ทรงมวยเขาดีมากแม่พี่รัศมีอ่ะ
เออก็แชมป์โลกส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆรัศมีแขหมด
อืม ไมค์ไทสันอะไรอย่างเงี้
เยอะค่ะนะคะแล้วก็ได้แรงเชียร์แรงอู้ตายคุณนึกว่าผู้ชาย
ยเออ
<laughs> ได้แรงเชียร์มาจากนี่ด้วยนะลิซ่าแบ็คพิงด้วยนะฝากมากับ
<laughs> กำลังใจเขาเยอะอื
ใช่นะฮะอันนี้ประกูอ่ะต่อยมวยหรือว่าเดินพาเหรดคะ
ม ไม่เขาเป็นอย่างนี้ทุกคู่เลยแม่เขาจะมีสัตว์ประจำกายไงเป็นคิงคองค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ อ๋อ รัศมีแขเป็นอะไรคะ อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ่ะคำว่าคิงคองเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะฮะทำให้ชาวเน็ตไปติงกันกันตถาวรอีกแล้วนะบอกไร้มารยาทไม่ควรถามรัศมีแขเป็นคิงคองเพศไหน
ค่ะทำให้ทางด้านของคุณกันเนี่ยโดนอีกแล้วเพราะว่ารอบก่อนก็โดนดราม่ารอบนี้ก็โดนดราม่าอีกนะคะปิดท้ายรายการด้วยดราม่าเลยเพราะว่าพี่กันเนี่ยตอนแรกเขาจะถามถึงชุดของแต่ละคนก่อนก่อนที่จะขึ้นชกนะคะว่าความหมายเนี่ยเป็นยังไงมีสัตว์ประจำกายคืออะไร
คิงคองเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะมีการออกแบบให้มันดูเออว่าวางอะไรแบบนี้นะคะพี่รัศมีแขก็บอกว่าใช้คิงคองเนี่ยเป็นสัตว์ประจำกายในการชกครั้งนี้พี่การก็เลยถามกลับไปว่าเป็นคิงคองตัวผู้หรือว่าตัวเมีย
อ๋อเหรอคะ อ่าฮะ เออ
ไอประโยคนี้แหละค่ะชาวเน็ตก็เลยไปวิจารณ์การพูดของพี่กันว่าคุณกันเนี่ยไม่มีมารยาทสมัยนี้แล้วมาสงสัยเพศอะไรอีกคะถึงจะพูดเอาฮาแต่ไม่ฮานะคุณพี่พี่แขเนี่ยเขาดูสะอึกไปแป๊บหนึ่งด้วยควรเปลี่ยนพิธีกรนะบูลลี่เก่งขนาดนี้แก้ไม่หายสักที
เออ อ๋อเหรอคะ
แม่ว่ายังไงอะคะ
เอ้ยมันเป็นมันมันมันเป็นสไตล์เขาหรือเปล่า
เขาบอกว่าแบบดูไม่ให้เกียรติเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหนูขามันเป็นรายการสดหนูจะไปอะไรมากมาย
แล้วถ้าแบบสมมุติอะสมมุติมีคนมาถามเราอย่างเงี้ยเป็นเพศอะไรอย่างเงี้ยแม่มันดูเสียมารยาทไหมแม่ว่าไงคะ
อ่า อ๋อแม่แม่ตอบเลย แม่เป็นทอม
จริงเหรอแม่ตอบอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
เป็นทอมเป็นทอม
ไปทำ คือถ้าเรามันอยู่ที่มุมมองป่ะแม่ว่ามันยังไงอ่ะ
มันอยู่ที่มุมมอง
อืม
เพื่อนหลายคนพอเด็กบางคนพอไปถามว่าอู้หนูเป็นกระเทยหรือเปล่าหน้าเสียหน้าหงิกหน้างอเมื่อก่อนพี่เต๋อก็เป็น
เหรอคะ
แต่ตอนหลังเอ๊ะจะมาหน้าหงิกหน้างอในเมื่อในเมื่อกูเป็นอยู่แล้วมันใช่กูทำไงอ่ะกูก็เลยบอกเป็นผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ด้วย
แปลงเพศแล้วผ่านแล้วเป็นตอนหลังเป็นทอม
เออ อ่าแล้วแม่ก็ตอบอย่างนี้เลย
หลังๆเขาก็มันโดนจนบ่อยโดนจนชินน่ะเขาก็เลยบอกอ๋อเป็นทอมอื
ค่ะ อืมบางทีคนพูดเขาไม่ทันคิดเนี้ยเหรอแม่
ม เออบางทีก็บอกว่าเป็นทอมจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีอวัยวะเพศหญิงสามารถร่วมเพศได้เอาไหมคะแล้วก็ย้อนถามเขากลับไปอีกไง
เขาก็หยุดถามเลย
เขาก็หยุดถามอ่ะเอ
เอ
อใช่ใช่ไหมล่ะใช่ถามยังไงอ่ะมาคาร่าเคยโดนถามไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
บ่อยใช่ไหมแล้วหนูตอบว่าไง เออคือยังไง
เออ
ลุกก็ได้รับก็ดี
ลุกลับสลับเลิฟแม่เออ
เออ อะไรนะ พูดได้ เออมันเอออีนี่พอแล้วอีนี่พูดน่ากลัวนะฮะ
เออ
โอ้ตายแล้วนะฮะก็แล้วแต่บางคนเขาเดินถามจนจนมันโดนถามตั้งแต่เด็กๆมันก็เลยเฉยๆไงแต่ตอนสมัยเด็กๆอายนะ
ค่ะแม่ เหรอ
เป็นอาจารย์ครูเนี่ยชอบถามเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
เอ้า ครูเหรอแม่
เออครูคุณครูครูชอบถาม
ได้เหรอ ครูสมัยก่อนไง
แล้วครูครูบางคนมาถามด่าเราด้วยบอกว่าเกิดมาเนี่ยเกิดมาเสียชาติเกิด
เอ้าทำไมล่ะ
เราหน้าชาเลยพูดตรงหน้าหน้าหน้าเพื่อนหน้าห้องเลยอ่ะ
เราทำอะไรผิดอ่ะ
เออฉันก็ไม่เคยไปไปมีอะไรกับผัวครูนะทำไมครูถึงได้แค้นกับกระเทยนักหนา
อ๋อ อ๋อ ทำไมอ่ะ
หรือว่า ผัวคุณครูเคยไปมีอะไรกับกระเทยแล้วก็เลยทิ้งครูไปทำให้ครูเนี่ยต้องอ้างว้างเหงา
เออ ครูมีปม
มีปมในใจเลยืแก้ปมไม่ได้เลยมาลงกับกระเทยเด็ก
อ ม ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะมาถามเด็กอย่างเงี้ยเกิดมาเสียชาติเกิดนั่นดีนะถามตอนเด็กนะ
ถ้าถามตอนนี้อะค่ะแม่
โอ้ครูนั้นตบโอ้เลือดกบปากอะครูคนนั้นอ่ะเออ
ไม่อยู่แล้วเนาะ
ก็โดนตอนนั้นครูอะไปฟ้องพ่อ
เออเนอะ
ลูกอะตุ้งติ้งนะ
เออเออฉันก็โดน
หนูเลย
เออแล้วก็มีครูคนหนึ่งน้องฉันถูกงูงูฉกใช่ป่ะแล้วก็แล้วอยู่ๆก็มาเกี่ยวอะไรกับฉันไม่รู้บอกว่าเนี่ยเนี่ยดีนะเนี่ยเป็นเป็นเป็นน้องนะโดนงูฉกถ้าเป็นพี่ชายคนโตถูกงูฉกนะไม่รู้จะเป็นยังไง
ค่ะ ถ้าเป็นเราแม่จะยอมให้ฉกเหรอ
อ๋อไม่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 แม่แม่ก็จะคิดแม่คิดในใจเลยแล้วกูจะเดินโง่ทำไมงูฉก
เออ
เอ
<laughs> เออ
อกูจะเดินโง่เลยงูฉกสวยๆอย่างกูต้องกินงูสิเออ
ค่ะ เอ อต้องกินนะเออ
เอ อก็เหมือนที่ครูกินงูผัวนะคะ
อันนี้คือความในใจ
ใช่ ชอบมาถามเนี่ยเนี่ยมันเป็นตุ๊ดเนี่ยมันเป็นนางห้องนู่นนี่นั่นเฮ้ยมันพูดทำไมมันไม่ได้พูดทำให้สังคมมันดีขึ้นน่ะ
เออครูไม่ควรทำแบบนี้อะแม่
ครูครูมาจากครูหมดเลยนะคะครูดีก็มีนะคะครูไม่ดีก็แน่นนะฮะอ่ะใจดำเบอร์ไหนเหมือนกันเลยฮะนะฮะแล้วก็เปิดสาม
อื ม ค่ะ
ไอ จี ไปบูลลี่น้องโนล่าลูกสาวของเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะพัฒนาการช้าดำแถมส่อคุกคามถึงโรงเรียนด้วย
อืม อันนี้ใจดำจริงนะคะ เพราะว่ามี
อืม
Instagram เนี่ยที่เข้าไปราวีนะคะ น้องโนล่าลูกสาวคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณหรือว่าคุณเจนนี่อรพาสนั่นเองนะคะ แล้วก็ล่าสุดใน Instagram นะคะของสถาบันสอนพัฒนาการเด็กเล็กอย่างชิจิดะเขามีการโพสต์คลิปที่น้องโนล่าเนี่ยทำกิจกรรมอยู่ ปรากฏว่ามีชาวเน็ตนะที่ชื่อว่าอลิสวันเดอร์เข้ามาแขวะเรื่อง <laughs> เออชื่อนี้ก็ดูแบบว่าสวยงามนะ
งง <laughs> วันเดอร์แลนด์เลยเหรอ อ่ะปลอมอวตาร
อวตารแน่ๆนะคะ เข้ามาแขวะว่าน้องโดล่าเนี่ยพัฒนาการช้ากว่าเด็กคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินการพูดนะคะ
เอา
คือพัฒนาการพวกนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่เด็กแต่ละคนอ่ะมันไปตีความอย่างนี้ไม่ได้เนาะแม่เนาะแล้วก็ยังไปบูลลี่เรื่องของสีผิวรูปร่างหน้าตาของน้องว่าตอนแรกเนี่ยถ้ารูปที่คุณแม่เจนนี่ออกมาโพสต์มันต้องมีการแต่งสีแต่งแสงเยอะแน่ๆเลย
ใช่ เออ
มันไม่เหมือนกับความเป็นจริงในคลิปนี้ที่ทางสถาบันเอาออกมาโพสต์นะคะ ก็ไปบูลลี่เด็กนอกจากนี้ก็ยังมีคนที่ใช้ชื่อนะลูนาลีหนึ่งสองสามสี่
เออ ลูนาลี
ลูนาลี
อวตารตัวที่สอง
ค่ะและตัวที่สามก็คือ บุ๊บ อี อี หนึ่งสองสาม
อ่าไอ้พวกนี้เป็นอวตารหมด
ชื่อตลกมากเลยแต่ละคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มาบอกว่าทั้งเจนนี่แล้วก็มิกกี้เนี่ยเป็นพวกชอบสร้างภาพสวยหล่อเกินจริงนะคะทำให้น้องเนี่ยดูดีเกินตัวจริง เออก็ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ยแม่
อืมนะฮะ
บูลลี่เด็กเฉยเลย
เออนะฮะคงไม่ชอบเจนนี่เป็นทุนหรือเปล่าแล้วก็ไปลงกับลูกเขา
ไม่ไม่ได้อ่ะ เด็กก็คือเด็กผ้าขาว
เด็กเขาไม่รู้เรื่องนะฮะไม่รู้เรื่องเลยนะฮะอ่ะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม <laughs>
บี เอ็ม จี High นะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
เติมเรียกว่าเติมอ่าฮอร์โมนนะฮะที่เป็นฮอร์โมนธรรมชาติให้กับคุณผู้หญิงนะฮะเพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยปัญหาภายในมันส่งผลถึงภายนอกภายในก็คือประจำเดือนที่มาแบบว่ามาบ้างไม่มาบ้างหรือบางคนแทบจะไม่มาเลยหรือบางคนมาแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายหรือบางคนมีมีปัญหาในเรื่องของน้องสาวด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม อ่า
มีอาการคันในน้องสาวแล้วก็น้องสาวขยายตัวอุ้ยเยอะปัญหาผู้หญิงมันมีเยอะเพราะมันเกิดจากภายในแล้วมันส่งผลจากภายถึงภายนอกด้วย
อืม ค่ะ
ฝ้ากระจุดด่างดำผิวแก่เหี่ยวหมองคล้ำทำให้สามีนอกใจไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะฮะเพราะว่ามาบ่นว่าเราแก่นะฮะวันนี้เติมฮอร์โมนธรรมชาติด้วย
อืม ค่ะ
บี เอ็ม จี High ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเซน ตังกุย โคเอนไซม์ คิวเท หรือจะเป็นกวาวเครือ สารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสนของต้นมะริทามฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High สักหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็ยังแถมให้อีกกับกาแฟ บี เอ็ม จี อีกหนึ่งกล่อง เซตนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วย โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดรรัน ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ และกาแฟที่เขาแถมให้ก็ยังได้รางวัลด้วย
นี่ กินรีทองนะคุณผู้ชมสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่งได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืมค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนเราเป็นสินค้าคุณภาพเลยสำหรับ บี เอ็ม จี นะฮะทั้ง Coffee แล้วก็ High เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเอ่อมาแล้วนะฮะฉายาดารา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหลายช่องก็เปิดไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่าพี่เต๋าก็จะอ่านแบบรวดเร็วรวบรัดตัดตอนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันก็มีแซ่บๆอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นนะฮะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ